分身の術。
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MMM TV นะครับผมก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ครั้งแรกนะครับก็ฝากน้องๆนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับผมในการทำคลิปต่อไปของพี่เนาะนะครับโอเควันนี้นะครับผมพี่จะมาแจก mod อ่า mod ป่วนเมืองอีกแล้วก็จะเป็น mod ดีเคดเลยนะนะครับผมนะเออบอกเลยว่า mod ดีเคดตัวนี้เนี่ยพี่ไม่ได้เป็นคนทำเองนะพี่ไปเอาของต่างชาติมานะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยเดี๋ยวทิ้งลิงก์เครดิตไว้ให้เนาะนะครับอ่ะแล้วก็ประมาณนั้นนะครับทิ้งลิงก์เครดิตไว้ให้โอเคก็วิธีการกลายร่างนะครับผมก็ให้เราเนี่ยกดใช้ skin นะครับนี่ก็จะเป็น skin ดีเคดแบบนี้เลยเนาะนะครับอ่ะใครที่ทำไม่เป็นก็ทำตามคลิปไปได้เลยนะครับผมก็วิธีการใช้ skill นะครับผมนะง่ายๆเลยนะเลื่อนสุดลงมานะครับมันก็จะมีอยู่สองไฟล์นี้เนาะอ่ะสองชื่อนี้นะครับอันแรกเนี่ยมันจะมีเสียงเอออันแรกจะไม่มีเสียงแล้วก็อันที่สองจะมีเสียงนะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้นะครับอ่ะเมื่อเรากดตัว X นะครับผมนี่มันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่ ดีเค Slider Kick Rider Kick นะครับผมเออประมาณนี้เลยนะทุกคนนี่ระเบิดตุ้มตามเลย <laughs> โอเคครับประมาณนี้เลยนะโอ้บอกเลยว่าโคตรแจ๋วเลยนะเออก็บอกเลยว่า mod นี้เนี่ยพี่หามานานมากแล้วนะเออคือแบบต่างชาติเขาเพิ่งเพิ่งจะมาทำอ่ะนะครับผมเออพอดีว่าผ่านไปเห็นพอดีก็เลยเอามาแจกให้แล้วกันแล้วก็ทิ้งเครดิตไว้ให้เขานะครับผมเนาะก็ฝากน้องๆนะครับกดไลค์แล้วก็กด Subscribe พี่ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยเนาะนะครับ <laughs> ดูดิกระโดดแบบนี้เลยแบบโคตรเจ๋งอะนะโอเคประมาณนี้เลยนะทุกคนนี่เป็น mod ดีเคดเลยนะก็สำหรับมือถือนะครับผมเนาะในคอมก็รู้สึกจะเห็นมานานแล้วนะครับแต่ในมือถือเนี่ยบอกเลยว่าเพิ่งจะมานะครับผมโอ้โห Rider Kick โอ้โหโคตรจ้าบเลยนะทุกคนนะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับ mod ดีเคดนะครับก็ใครที่สนใจก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้วิธีการติดตั้งก็จะมีสองวิธีการติดตั้งนะครับก็จะมีลง cleo แล้วก็ลง skin สองอย่างเนาะอ่ะให้ดูให้จบนะนะครับผมแนะนำให้ดูให้จบนะครับเนาะวิธีการติดตั้งนะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลย mod ดีเคดเนาะนะครับผมอ่ะก็ฝากน้องๆนะครับผมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยแล้วกันนะครับผมพี่จะได้หา mod ป่วนเมืองแบบนี้เนี่ยมาแจกเยอะๆนะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะฝากอ่ากดถูกใจเพจเครดิตด้วยแล้วกันหรือว่าช่อง YouTube อันนี้พี่ไม่มั่นใจนะเพราะว่าพี่ไปเอามาจากเว็บนะครับผมเนาะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลย mod ดีเคดนะครับผมนะอืมเจ๋งๆประมาณนี้เลยนะครับอ่ะใครที่ตามหา mod ไรเดอร์นะมาหาที่ช่องพี่ช่องเดียวเลยนะครับเพราะว่ามีช่องพี่ช่องเดียวที่แจกนะครับผม <laughs> โอเคก็ไปดูวิธีการลงวิธีการติดตั้งกันเลยครับโอเคครับผม let's go ก็ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับ ทุกคนเนี่ยจะต้องมีตัวเกม gta san Andreas นะครับผมก็คือเจ้าตัวเกมจาก Play Store หรือว่าตัวเกมจาก ตัว ตัวปลอมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมขอให้มีตัวเกม gta san นะครับอ่ะโอเค ต่อไปนะครับแอปที่จำเป็นนะครับผมก็จะมี gta img นะครับผมแล้วก็ ที เอ็กซ์ ดี ทู นะครับอ่ะแล้วก็ไฟล์ตัวนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันตัวนี้เนาะสามารถหาโหลดได้ตาม Play Store นะครับแล้วก็ตาม YouTube ได้เลยเจ้าสามไฟล์นี้นะครับผมเนาะโอเคอ่ะก็ให้ทุกคนดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ โอเคครับก็ก่อนอื่นเลยเนาะไฟล์ที่เราจะลงกันวันนี้นะครับผมก็จะเป็นไฟล์เอ่อนี่เลยเจ้าไฟล์ตัวนี้เนาะสามารถดาวน์โหลดได้ในใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะ ทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมก็ทำการแตกไฟล์ได้เลยเนาะนะครับก็จะได้เป็นไฟล์ตัวนี้มานะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลงไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมอันนี้คือไฟล์เสียงนะอ่าไฟล์เสียงตัวนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยกดคัดลอกเลยนะครับผมปึ๊บอ่ะกดคัดลอกนะครับผม อ่าเอาไปวางที่นะครับผม Android นะครับ Data นะครับผมแล้วก็หาชื่อ Com Rockstar Game นะครับ โอเคครับอ่ะ Com Rockstar Game ปึ๊บจากนั้นเข้ามาที่ไฟล์นะครับผม อ่ะจากนั้นนะครับให้ทุกคนนะครับกดวางนะครับผมอ่ากดวางไปเลยนะครับผมปึ๊บ โอเคเมื่อทุกคนกดวางแล้วนะครับผมก็ไปเริ่มวิธีต่อไปต่อเลยเนาะนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับผมเราจะมาลงตัว cleo ตัวนี้กันนะครับผมก็อ่ะให้เราคลิกเข้าไปที่ cleo นะครับปึ๊บอ่าจากนั้นนะครับให้ทุกคนนะครับผมทำการคัดลอกเลยนะอ่ะทำการกดคัดลอกปึ๊บนะครับอ่าเอาไปวางที่นะครับผม Android เหมือนเดิมเลยนะอ่าแล้วก็ Data นะครับนี่แล้วก็หาชื่อ Com Rockstar Game เหมือนเดิมเลยนะโอเค Com Rockstar Game เหมือนเดิมเลยนะครับผม ปึ๊บอ่าจากนั้นกดวางหน้านี้เลยนะครับนี่อ่ะก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคครับต่อไปนะครับผมให้เรานะครับผมทำการเข้ามาที่ gta img นะครับผมอ่า gta img คลิกเข้าไปนะครับอ่ากดไปเลยนะครับผม Open img นะครับผมเลือกไปที่นะครับ Android นะอ่าเลือกไปที่ Android นะครับตัวนี้ Data ตัวนี้อ่าแล้วก็หาชื่อนะครับผม Com Rockstar Game เหมือนเดิมเลยนะนี่แล้วก็ตัวนี้เลยนะปึ๊บแล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ตัวนี้นะครับอ่ะแล้วก็เข้ามาที่ตัวนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ gta สาม จุด img นะครับผมปึ๊บอ่ะกดเข้าไปเลยนะครับจากนั้นกดสามขีดด้านบนนะครับผม แล้วก็เลือกอันที่สองนะนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดกลับไปหน้าไฟล์ ดีเคด ของเราได้เลยนะครับผมอ่าเพื่อนๆเก็บไว้ตรงไหนก็เข้าไว้ตรงนั้นได้เลยนะครับผมนะโอเค อ่ะ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ทุกคนเข้ามาที่ จี ที เอ สาม ไอ เอ็ม จี ตัวนี้นะครับผมปึ๊บ อ่ะ จากนั้นนะครับไฟล์ที่เราต้องลงนะครับผมก็จะมีไฟล์ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่าแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่ะตัวนี้นะนะครับผมนี่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ไฟล์นะครับปึ๊บอ่ะกดไปเลยนะครับผม จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งเนาะนะครับอ่ะจากนั้นกด reboot นะครับปึ๊บนี่ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะ โอเคครับอ่ะเรียบร้อยนะครับผมต่อไปเราจะมาลงตัวอีกตัวหนึ่งกันนี่ก็ให้ทุกคนเข้ามาที่แอป ที เอ็กซ์ ดี True นะครับผมอ่ะปึ๊บนะครับ จากนั้นนะครับกดรูปภาพนะครับผมด้านล่างขวามือนะครับผมรูปแฟ้มเนาะอ่ะจากนั้นนะครับให้ทุกคนนะครับผมเข้ามาที่นะครับผม Android Data นะครับ จากนั้นหาชื่อ Com Rockstar Game นะครับผมนะปึ๊บเหมือนเดิมนะครับ เข้ามาที่ไฟล์นะครับ เข้ามาตัวนี้อ่ะโอเคอ่ะแล้วก็ให้เรานะครับเลือกไปที่ จี ที เอ สาม นะครับผมปึ๊บนะแล้วก็ติ๊กถูกไปที่ จี ที เอ สาม ได้เลยนะครับผมอ่าโอเค จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งเนาะอ่ะจากนั้นกดรูปภาพบวกนะครับ เลือกอันที่สองนะอ่าย้ำว่าอันที่สองนะครับอ่าจากนั้นนะครับให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่ไฟล์ ดีเค ของเราได้เลยเนาะนะครับผมก็ใครที่เอาไว้ตรงไหนก็เข้ามาตรงนั้นได้เลยนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่ จี ที เอ สาม จุด ไอ เอ็ม จี นะครับผมอ่าแล้วก็ติ๊กถูกมาที่ตัวนี้เลยนะไฟล์มันจะมีไฟล์ตัวเดียวเลยตัวนี้นะครับผมอ่ะแล้วกดไปเลยเนาะเลือกอันกลางติ๊กถูกออกหนึ่งอันนะครับ แล้วกดโอเคนะครับผมอ่าจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยรอสักครู่หนึ่งนะครับผมนะโอเคอ่ะอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะนะครับผมอ่ะโอเค ก็ส่วนวิธีการติดตั้งเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะก็อ่าก่อนอื่นเลยทุกคนอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้นะครับ เพราะว่าพี่ลืม <laughs> เพราะว่าพี่ลืมให้ทุกคนลง skin นะครับผมก็ให้ทุกคนดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะทิ้งลิงก์เป็นอ่าไฟล์ skin แล้วก็ไฟล์ cleo นะครับ คลิปแรกที่เราดูไปเนี่ยก็จะเป็น cleo เนาะแล้วก็คลิปอันนี้ก็คือคลิปลง skin นะครับ ถ้าใครลง skin ไปแล้วก็ไม่ต้องลงก็ได้นะครับ โอเคเนาะอ่ะโอเค ก็ไฟล์ skin นะครับให้เราดาวน์โหลดมาเนี่ยข้างในนะครับ มันก็จะมีไฟล์เอ่อประมาณนี้เลย มีทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ไฟล์นะครับผมก็ลงง่ายๆแป๊บเดียวนะครับผมเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการแรกกันก่อนเลยเลยเนาะนะครับผมอ่ะก็ให้เรานะครับเข้ามาที่ จี ที เอ สาม ไอ เอ็ม จี นะครับผมปึ๊บนะกด Open ไอ เอ็ม จี นะครับผมเลือกไปที่นะครับผม Android นะอ่า Android Android นะครับผม Data นะครับนะแล้วก็หาชื่อ Com Rockstar Game นะครับผมนะตัวนี้นะครับอ่ะเลือกมาที่ไฟล์นะครับแล้วก็เข้ามาที่ตัวนี้เลยนะ แล้วก็จากนั้นนะครับเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ จี ที เอ สาม จุด ไอ เอ็ม จี นะครับอ่ะจากนั้นกดคลิกไปเลย จากนั้นเลือกสามขีดด้านบนขวามือเลือกอันที่สองนะครับผม จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่ไฟล์ skin ของเราที่เราดาวน์โหลดมาได้เลยเนาะนะครับอ่ะโอเคเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับก็ให้เรานะครับติ๊กถูกไปที่สองไฟล์นี้นะอ่านามสกุล ดี เอฟ เอฟ นะครับผมปุ๊บนะอ่าจากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งเนาะจากนั้นกด reboot นะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมให้รอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมอ่ะจากนั้นนะครับให้ทุกคนเข้ามาที่ ที เอ็กซ์ ดี ทู นะครับผมปุ๊บ อ่ะจากนั้นนะครับให้ทุกคนนะครับผมเข้ามารูปแฟ้มนะครับผมนะแล้วก็เลือกไปที่ ที เอ็กซ์ ดี นะครับผมอ่ะทุกคนคงจะเข้า ที เอ็กซ์ ดี กันเป็นแล้วแหละเนาะเพราะว่าดูคลิปนี้ <laughs> โอเคอ่ะกดคลิกเข้าไปเลยนะครับโอเคจากนั้นนะครับเลือกแฟ้มนะครับผมนี่แฟ้มด้านล่างนะครับเลือกอันที่สองนะนะครับโอเคจากนั้นก็ให้ทุกคนเน่ะเข้ามาที่ไฟล์ ดี เค ของเราได้เลยนะครับผมเนาะเข้าที่ไฟล์ ดี เค นะนะครับโอเคถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับผมก็อ่าเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะเข้าที่ไฟล์ ดี เค ของเรานะที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็จะเป็นอ่าไฟล์นี้เนาะนะครับกดคลิกเข้าไปจากนั้นก็เลือกเจ้าสองไฟล์นี้เลยนะแล้วก็กดไปเลยนะครับ เลือกอันกลางติ๊กถูกออกหนึ่งอันแล้วกดโอเคนะครับผมอ่ะจากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยรอสักครู่หนึ่งนะครับเนาะนะครับอ่ะรอสักครู่หนึ่งนะครับผมโอเคครับผมเมื่อเสร็จแล้วนะก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะนะครับอ่ะโอเคก็วิธีการลง skin เนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จหรือเปล่ามันยังไม่เสร็จนะครับผม <laughs> โอเคเหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะโอเคครับผมก็วิธีต่อไปนะครับให้ทุกคนเข้ามาที่ไฟล์ ดี เค ได้เลยเนาะนะครับก็ให้ทุกคนนะครับทำการกดคัดลอกเจ้า skin ตัวนี้เลยสองไฟล์นี้นะครับผมอ่ะก็พี่จะเพิ่งลงไปเมื่อกี้แหละนะครับผมอ่ะก็ขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนแล้วกันนะครับอ่ะให้ทุกคนคัดลอก skin อันนี้เลยนะมันจะเขียนว่า skin วี สาม นะครับผมเนาะคัดลอกนามสกุล ซี เอส ไอ นะครับแล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ ทรี นะครับเจ้าสองไฟล์นี้นะครับผมเนาะก็ให้ทุกคนเนี่ยกดคัดลอกไปเลยนะครับปึ๊บนะโอเคจากนั้นนะครับให้ทุกคนนะครับผมเข้าไปที่ Android Data นะครับผมจากนั้นนะครับหาชื่อ Com Rockstar Game นะครับผมนะปึ๊บจากนั้นกดวางนะครับอ่า ทำซ้ำแทนที่ไปเลยนะครับอ่ะถ้าทุกคนมีแล้วมันก็จะขึ้นแบบประมาณนั้นเนาะนะครับอ่ะถ้าทุกคนมีแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นประมาณนั้นนะครับถ้ายังไม่มีมันก็จะไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับผมโอเคเนาะอ่ะก็ส่วนวิธีการติดตั้ง skin เนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอโทษด้วยแล้วกันที่ลืมนะครับผม <laughs> โอเคก็อ่ะก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆด้วยแล้วกันเนาะนะครับอ่ะโอเคก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบาย